อย่างน้อยนะครับรู้ไว้แล้วเวลาพอไปเจอเจ้าสินเชื่อมิจฉาชีพที่ดันมาสวมรอยใช้ชื่อคล้ายๆกันหรือเหมือนกันเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าอ๋อไม่ใช่ของแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เองคลิปนี้เราจะมารีวิวสินเชื่อดิจิทัลซึ่งเป็นสินเชื่อเงินด่วนขนาดเล็กยี่ห้อนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้เอกสารรายได้ในการสมัครใช้บัตรประชาชนใบเดียวคุณจะผ่อนสินค้าแบบไม่ใช้บัตรก็ได้หรือจะกดเงินสดก็ดีวันนี้เราจะมารีวิวว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่านะแล้วก็ข้อมูลต่างๆของสินเชื่อตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นรายละเอียดอื่นๆแล้วก็วิธีสมัครนะครับเดี๋ยวมาดูกันเราจะเล่าให้คุณฟังในคลิปนี้ให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนจะสัมผัสได้ว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนบุคคลเนี่ยมันจะปล่อยยากมากๆเลยเพราะเดี๋ยวนี้นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเขาจะเน้นกลุ่มที่มีรายได้ประจำแล้วก็ใช้เอกสารในการประกอบพิจารณาครับส่วนหลักๆเขาก็จะเน้นเป็นเอกสารรายได้แล้วก็ความชัดเจนของเอกสารเพราะว่าการพิจารณาด้วยเรื่องเหล่านี้นะครับเขาก็จะทำให้ลดโอกาสในการเป็นหนี้เสียมากขึ้นแต่สินเชื่อที่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีล่าสุดนี้นะครับก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลแบบดิจิตอลหลายๆคนจะเห็นนะครับตอนนี้มีไม่กี่ยี่ห้อเองนะครับแล้วสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลหรือว่าที่เราเรียกว่าสินเชื่อดิจิตอลนี่แหละเขาจะเน้นใช้ข้อมูลทางเลือกนะครับหรือว่า alternative data นี่เองแต่ละยี่ห้อก็จะมีโมเดลและฐานข้อมูลที่เลือกใช้แตกต่างกันอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้แต่ละยี่ห้อแต่ละสินเชื่อเนี่ยมีการอนุมัติปล่อยง่ายปล่อยยากแตกต่างกันไปครับหนึ่งในสินเชื่อดิจิทัลที่มีอยู่จริงตอนนี้ให้บริการอยู่ให้บริการจริงและถูกกฎหมายครับเขาคือยี่ห้อนี้เลยครับสินเชื่อ Pay Plus ครับต้องเตือนภัยให้ระวังกันนิดนึงนะครับสินเชื่อ Pay Plus นะครับจะมีมิจฉาชีพนะครับใช้ชื่อ Pay Plus เนี่ยไปสวมรอยแล้วก็หลอกต่อนะครับของแท้นะครับสามารถสมัครในแอปได้เลยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูกันครับว่าแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อทางเลือกนะครับให้กับคุณได้แต่ถ้าใครที่เคยสมัครสินเชื่อตัวนี้แล้วไม่ผ่านนะครับแนะนำให้หยุดสมัครสามเดือนขึ้นไปก่อนนะครับยิ่งนานยิ่งดีนะครับเพราะว่าตามหลักการแล้วนะครับธนาคารหรือว่า non bank ต่างๆเนี่ยเวลาคนสมัครเข้ามาแล้วไม่ผ่านเนี่ยข้อมูลที่ถูกปฏิเสธเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ในระบบ เก้าสิบ วันครับผมซึ่งใน เก้าสิบ วันคุณก็ลองคิดดูสิถ้าคุณมีข้อมูลเดิมๆทั้งรายได้เท่าเดิมภาระหนี้เท่าเดิมตอนสมัครไม่ผ่านแล้วคุณสมัครทับเข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะยึดชุดข้อมูลเดิมครับคุณก็มีโอกาสที่ไม่ผ่านสูงเหมือนเดิมครับผมแต่ถ้าสมัครไม่ผ่านแล้วใน สามสิบ วัน หกสิบ วันนะครับยังไม่เกิน เก้าสิบ วันเนี่ยคุณมีจุดแข็งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้มากขึ้นนะครับอ่ะฐานเงินเดือนปรับขึ้นหรือว่าจะเป็นในเรื่องของภาระหนี้ในระบบก็คือในบูโรเนี่ยมันลดลงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีจุดแข็งอย่างหนึ่งของผู้สมัครนะครับ ก็อาจจะทำให้มีโอกาสในการสมัครผ่านมากขึ้นครับอ่ะยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวสินเชื่อ Pay Plus กันเลยดีกว่าครับ ว่าของแท้ของเขานะครับ ต้องสมัครในแอปเท่านั้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมกล้องมาเจอกันครับ
ผมเริ่มต้นจากศูนย์เลยแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าสินเชื่อ Pay Plus มันเริ่มต้นอะไรยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมีแอปก่อน แอปนั้นคือแอป YouChoose นี่เองนะครับ นี่เลยแล้วสมมุติเราหานะครับ ค้นหานะครับ เราก็พิมพ์ในอย่างของผมเป็น Android ใช่ไหมผมก็พิมพ์ไปว่าเอ่อแอป U C H O O S E You Choose นะครับ เป็นของ First Choice นี่เองนะครับอ่ะ You Choose ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันจะมีโฆษณาอะไรก็ตามช่างมันนะครับ You Choose หน้าตาอย่างนี้นะทุกคน ถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะเห็นว่าแอปมันขึ้น อย่างนี้แล้วครับ นี่คือตัวแอป You Choose นะครับ พอเข้าไปนะทุกคน ปึ้งเข้ามาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ You Choose นะครับ ตัวนี้แอปนี้จะเป็นของค่ายกรุงศรี First Choice นะ ซึ่งแอปนี้แอปเดียวนะครับ คุณสามารถสมัครได้ทั้งบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล รวมถึงสินเชื่อดิจิทัล Pay Plus ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ด้วยครับ เราเข้ามาเรายังไม่ต้องเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของเข้าสู่ระบบ ถ้าใครที่ได้รับอนุมัติจากกรุงศรี First Choice แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าไปหาสินเชื่อที่เราได้รับอนุมัติได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นคนใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่เคยได้รับอนุมัตินะครับ นี่เลยมาถึงเราก็กดสมัครบัตรเครดิตหรือสินเชื่ออ่าพอกดไปแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกนะครับสองหัวข้อใหญ่ๆ ก็คือบัตรเครดิต แล้วก็สินเชื่อหรือบัตรผ่อนนะครับ ในที่นี้ให้กดเลือกที่สินเชื่อและบัตรผ่อนครับ มันก็จะเข้ามาเนี่ยหน้าตาใหม่ละ ถ้าเป็นหน้าตาเก่าเนี่ยจะเป็นแถบทุกคนจำได้ไหมแถบแล้วก็เลื่อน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 แต่ตรงนี้เป็นหน้าตาใหม่ๆของเมนูเขาแล้วนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาให้เลือกเลย เราก็เลื่อนไปเลื่อนไปอ่าเจอแล้วนะครับ Pay Plus อยู่ล่างสุดเลยนะครับ ตัวนี้ครับสินเชื่อดิจิทัล First Choice Pay Plus สินเชื่อเงินด่วนถูกกฎหมายวงเงินพร้อมใช้ ไม่ต้องมีคนค้ำ สมัครง่ายอนุมัติไว ไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้นะครับอ่ะคลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้จะเห็นรูปบัตรนะครับ สินเชื่อดิจิทัล First Choice Pay Plus เป็นสินเชื่อเงินด่วนก้อนเล็ก ผ่อนสินค้าไม่ใช้บัตร กดเงินสดจบไวไม่ยืดเยื้อ สมัครง่าย อนุมัติไว ไม่ใช้เอกสารแสดงรายได้นะครับ นี่เลยจุดเด่นของเขา กดเงินสดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เป็นรูปแบบเงินสดทันใจเลือกได้ทุกธนาคาร หรือจะผ่านพร้อมเพย์ก็แล้วแต่คุณนะครับ ถัดมานะครับ คุณจะผ่อนสินค้าแบบ ห้า เดือนก็ได้นะครับ สแกน คิว อาร์ ผ่อนไม่ใช้บัตรณร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปเช็คดูว่าร้านค้าไหนร่วมรายการบ้าง หาข้อมูลไม่ยากครับ และถัดมาจุดเด่นตรงนี้ผมชอบมากเลย ค่าธรรมเนียมเขาฟรีครับ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีตลอดชีพเลยนะครับ ไหนเลื่อนมาดูต่อสิตัวนี้เป็นสินเชื่อดิจิทัลก้อนเล็กนะครับ ใช้ได้ทั้งผ่อนสินค้าไม่ใช้บัตรและกดเงินสดนะครับ สมัครง่ายผ่านแอปสะดวกทุกที่ทุกเวลาใช้งานได้ทั้ง สอง ฟังก์ชันไม่ต้องง้อบัตรทำรายการได้ง่ายๆ ผ่านแอป YouChoose แอปนี้เลย อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าใครอนุมัติแล้วก็กดเข้าระบบได้นะครับ ใช้ได้ทั้งฟีเจอร์ผ่อนไม่ใช้บัตรณร้านค้าที่ร่วมรายการและกดเงินสดนะครับ สินเชื่อตัวนี้ถ้าอนุมัตินะ Pay Plus จะอนุมัติสูงสุดนะ สองหมื่น บาท แล้วก็เลือกผ่อนชำระได้สูงสุด ห้า เดือนนะครับ ตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะสังเกตเห็นได้ว่า ถ้าเป็นสินเชื่อดิจิตอลนะครับ ส่วนมากถ้าผ่อนเนี่ยจะสามารถผ่อนชำระสูงสุดได้ ห้า เดือน หลายๆ ยี่ห้อจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วข้อดีมาดูข้อดีบ้าง เขาบอกว่าข้อดีของสินเชื่อดิจิตอล First Choice Pay Plus เนี่ยผ่อนสินค้าไม่ใช้บัตรณร้านค้าที่ร่วมรายการกว่า สองพันหกร้อย สาขาทั่วประเทศก็เยอะอยู่นะครับ แล้วถัดมาก็คือกดเงินสดได้ทันทีผ่านเมนู You Cash ทุกที่ทุกเวลาเลือกรับได้ทุกธนาคารหรือพร้อมเพย์นะครับ ก็สุดท้ายทุกอย่างจบครบในแอป YouChoose ตัวนี้เช็คยอดสินเชื่อก็ได้ ยอดชำระวันครบกำหนดชำระเช็คได้ด้วยตนเองนะครับ พร้อมชำระคืนค่างวดแบบไม่มีค่าธรรมเนียม เมื่อชำระผ่านทุกช่องทางของธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับผม แล้วล่างสุดเขาบอกไว้อย่าลืมนะทุกคน ตามที่แบงก์ชาติเขาบอกว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ยตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปยังเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแบบดิจิทัล ฉะนั้นดอกเบี้ยจะอยู่ที่ปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ก่อนที่จะไปกดสมัครสินเชื่อตรงนี้ใช่ไหม มาดูหัวด้านบนก่อนนะครับ หลักเกณฑ์การสมัครมามันมีอะไรซับซ้อนซ่อนอยู่หรือเปล่าอ่าตรงนี้นะครับ การเตรียมความพร้อมก่อนสมัครทุกคนนะเตรียมใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบของคุณนะ สอง โทรศัพท์มือถือที่ใช้สมัครต้องเป็นของผู้สมัครเท่านั้นนะ จะไปยืมใครมาใช้ไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจากการสมัครนะครับ ต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านกรุงศรี iConfirm นะครับ ซึ่งผู้สมัครต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จนะครับ ภายใน สิบ วัน เพราะถ้าไม่สมัครภายใน สิบ วันก็ต้องไปกดสมัครใหม่ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะครับ โดยสามารถทำรายการได้ตามจุดที่ให้บริการดังนี้นะครับ ในการยืนยันตัวตนนะ ไม่ว่าจะเป็นสาขา First Choice หรือธนาคารกรุงศรีนะครับ แจ้งขอว่าขอรับบริการยืนยันตัวตนพร้อมแสดงบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าจะทำรายการด้วยตนเองก็ได้ ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงศรี ตอนนี้เขาบอกว่ามีอยู่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด เครื่อง เลือกเมนูยืนยันตัวตน ต่อมาก็เสียบบัตรประชาชน ถัดมาคุณก็อ่านประกาศข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็กดตกลงนะครับ ถัดมานะครับเลือก You Choose และถัดมาเลือกวิธียืนยันตัวตนสแกน คิว อาร์ Code หรือ Barcode นะครับและถัดมาคุณก็นำ คิว อาร์ Code หรือ Barcode เนี่ยบนแอป You Choose เนี่ยมาสแกนตรงจุดสแกนบนเครื่อง เอ ที เอ็ม นะครับเสร็จแล้วจบรายการก็น่าจะยืนยันตัวตนได้ แต่ผมว่าไอ้เนี่ยวิธีหลังเนี่ยมันจะซับซ้อนไปหน่อยนะครับ หลายคนที่ไม่ถนัดก็อาจจะยืนงงอยู่ที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่าไปที่สาขา First Choice หรือว่ากรุงศรีก็ได้ครับ อันนั้นก็จะสะดวกสุดเนาะ อ่าถัดมานะ คุณสมบัติและเอกสารประกอบการสมัคร อืมเวลาเขาอ่านข้อมูลของเราจากบัตรประชาชน เขาก็รู้อายุอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนะ จะสั้นหน่อยนะไม่ถึง หกสิบ ปี ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า ปีครับ แล้วถัดมานะครับ รายได้ประจำนะครับ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าคุณจะมีเงินหมุนเวียนในธนาคารก็ได้นะ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน อันนี้ก็แบบอาชีพอิสระนะครับ แล้วก็ไม่มีประวัติผิดชำระหนี้นะครับ แล้วก็ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ของ First Choice เขามาก่อนนะครับสำหรับสินเชื่อ Pay Plus ตัวนี้นะ และสุดท้ายคุณต้องยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลตามที่ระบบใช้พิจารณาสินเชื่อด้วยนะครับ ก็คือมันจะเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ในบางจุดนะครับ มีหมายเหตุด้วยนะ ตรงนี้หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะสำหรับลูกค้าบางกลุ่ม ทางบริษัทอาจจะมีการขอเอกสารเพิ่มเติมดังนี้ ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำนะครับ แล้วก็หน้าสมุดบัญชีและรายการเดินบัญชีย้อนหลัง สาม เดือนล่าสุดตบท้ายล่างสุดการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทอยุธยา Capital Services จำกัดครับ แล้วตรงหัวสุดท้ายข้อมูลผลิตภัณฑ์และค่าธรรมเนียมก็มีให้อ่านนะอ่ะทั้งนี้ทุกคนอาจจะไปอ่านเอาเอง แต่สาระหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจสมัครสินเชื่อก็สามารถสมัครสินเชื่อได้เลยนะครับ นี่พอกดสมัครสินเชื่อก็จะมาที่หน้านี้เช็คเอกสารให้พร้อมเพื่อสมัครได้เร็วขึ้นนะครับ ใช้เวลาสมัครประมาณ สิบ นาที แล้วก็เราก็เตรียมบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ที่ใช้ในขั้นตอนแรก ผู้สมัครต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และไม่สามารถใช้บัตรแบบตลอดชีพได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีใครที่มีบัตรประชาชนแบบตลอดชีพแล้วเนาะ ถ้ามีก็จะเป็นรุ่นเอ่ออายุคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่อายุเยอะๆแล้วนะครับ ก็ไม่เข้าเกณฑ์บริษัทเขาอยู่ดีนะครับอ่ะเรามาดูขั้นตอนการสมัครและข้อควรรู้กันนิดนึงนะครับ ขั้นตอนการสมัครของเขาเขาบอกว่า หนึ่ง สแกนบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ สอง กรอกข้อมูลส่วนบุคคล สาม ยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ ซึ่งวิธีการยืนยันตัวตนเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ คุณจะไป First Choice ก็ได้ กรุงศรีก็ได้ ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงศรีก็ได้นะครับ สี่ นะครับ ก็กลับมาที่แอปเนี่ยเพื่อกรอกรายละเอียดยืนยันสินเชื่อส่วนบุคคล ห้า ยืนยันการสมัคร ตบท้ายที่ข้อควรรู้นะครับ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้น ระยะเวลาในการสมัครบัตรบนแอปนะครับ ก็หมายถึงเรากดเลือกเสร็จนะครับ แล้วก็มีเวลาให้เราไปที่สาขายืนยันตัวตนอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะต้องกรอกใบสมัครให้แล้วเสร็จนะครับ ภายใน สิบ วัน นับตั้งแต่ที่วันเริ่มกรอกข้อมูล หากทิ้งไว้เกินเวลาที่กำหนด ใบสมัครก็จะไม่สมบูรณ์ จะถูกลบออกจากระบบนะครับ ก็ต้องไปสมัครกันใหม่ตั้งแต่ต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใครสมัครแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลการสมัครผ่านไม่ผ่านหรือว่าติดในขั้นตอนการสมัคร ก็แชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ทราบในช่องคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นครับ ตัวผมเองนะครับที่สมัครถึงแค่ขั้นตอนนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้ดูต่อ ก็เพราะว่าผมนะฮะติดตรงที่ผมเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยอยู่นะครับ ในเรื่องของบ้านครับผม และเขามีเงื่อนไขว่า หนึ่ง ปีแรกห้ามสมัครสินเชื่อใหม่นะครับ ไม่งั้นสัญญาที่ทำไว้ในโครงการคุณสู้เราช่วยมันจะเป็นโมฆะไปนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะรู้จักสินเชื่อบุคคลดิจิทัลตัวนี้ที่เป็นสินเชื่อเงินด่วนก้อนเล็กขนาดเล็กอนุมัติไม่เกิน สองหมื่น บาท จะผ่อนก็ได้กดเงินสดก็ดีนะครับ รู้จักตัวนี้กันมากขึ้นแล้วนะครับ อย่างน้อยนะครับ รู้ไว้แล้วเวลาพอไปเจอเจ้าสินเชื่อมิจฉาชีพที่ดันมาสวมรอยใช้ชื่อคล้ายๆกันหรือเหมือนกันเนี่ย คุณจะได้รู้ว่าอ๋อไม่ใช่ของแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่าลืมนะครับให้กำลังใจช่องเราง่ายนิดเดียว เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่ง